ครับ สวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมาสรุปผลบั้งไฟบ้านดอนแดงนะครับ 23 มิถุนายน 2567 ครับ บั้งที่ 1 เบิกฟ้านครแก่ทอ 6 หายนะครับผม บั้งที่ 1 บั้งที่ 2 เบิกฟ้านครแก่ทอ 6 บั้งที่ 2 235 คะแนน ไม่ผ่านครับ บั้งที่ 3 เบิกฟ้านครแก่ทอ 6 นะครับผม โอ้ ทอ 6 ถึงสามบั้งนะ บั้งที่ 3 270 คะแนนจาวครับ บั้งที่ 4 ภูสีเบิกฟ้านะครับ หายจาวครับ บั้งที่ 5 อนันต์ชัยนะครับ อนันตชัยนะครับ 410 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 6 หนุ่ม กทม 1 นะครับผม 55 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 7 คำไพทะลุฟ้านะครับ 380 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 8 ถ้ำยุ่นนะครับ 415 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 9 แสนสิรินะครับ 235 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 10 ส.ราชวงศ์ครับ 330 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 11 ช้างเผือกครับ 468 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 12 ครับ ส.แท็กเตอร์นะครับ 195 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 13 แอดเทวดา 180 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 14 เสี่ยอามสั่งลุย 63 คะแนนไม่ผ่านครับ 15 สองพี่น้องครับ 380 คะแนนผ่านครับ 16 หนุ่ม กทม 2 นะครับ 430 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 17 เหินฟ้านครไพรนะครับ 190 คะแนนผ่านครับ 18 เขยยโสนะครับ 217 คะแนนไม่ผ่านครับ 19 เทพสามฤดูนะครับ 207 คะแนนไม่ผ่านครับ 20 เจนจิราบวกมอสเทวดา 350 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 21 ครับ เทพศิลานะครับ 305 คะแนนผ่านนะครับผม หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชม ลุงหลอด FC สวัสดีครับ